ความหมาย ไม่ลบหลู่ไม่ได้ว่าใครแต่ว่า แค่จะมาชี้อีกแง่มุม ชี้ ถึงเรื่องเนี่ยการปฏิบัติเนี่ย เราปฏิบัติการที่เรามานั่งมาเดินเนี่ย เราเพื่อที่จะมาเห็นธรรมชาติของนามธรรมหรือว่าหรือเรียกว่าธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึก เป็นเรื่องของนามธรรมเขาเป็นอนัตตาเขาไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่าง แต่เรารู้สึกรับรู้นึกคิดอยู่ตลอดนี่แหละเราคิดทั้งวันทั้งคืนเลย ตั้งแต่เกิดยันหลับเนี่ยเราคิดตลอดเวลา ธรรมชาติที่เขาปรุงจากสัญญาเขาก็ทำงานตลอดเวลาสัญญาทางผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราได้มากระทบจิตใจสัมผัสปรุงแต่งไม่ได้กระทบเขาก็ปรุงเขาได้เขาคือธรรมชาติที่เขาเป็น แล้วเราก็ไปถือครองในอารมณ์ต่างๆโอ้ เดี๋ยวลมเย็นเนี่ยมีอากาศแดดร้อนอากาศหนาวมีความสุขมากๆมีความทุกข์มากๆเนี่ย มันเป็นเรื่องราวมันมีเราไปหมดมันมีเราเข้าไปถือครองมันเลยมีตัวตนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราขาดสติ แก่นนี่แหละคือสติเนี่ยคือการเจริญสติเนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือสติ สติที่เราเห็นตามความเป็นจริงในธรรมชาติที่เขาเป็น ในธรรมชาติไม่เคยมีใครเป็นเจ้าของ แต่เรานี่แหละชอบไปครอบครองธรรมชาติเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละทุกข์ใครทุกข์มัน แบกใครแบกมันหนักใครหนักมันทีเนี้ย เพราะว่าเราไม่รู้นั่นแหละไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ว่าใครแต่ว่าความเป็นธรรมชาติของความไม่รู้เนี่ยจิตอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงคือสัจจะสัจจะคือความจริงความจริงของธรรมชาติ อย่างลมเนี่ย ลมที่พัดมาพัดไปเนี่ยเราสามารถที่จะบังคับให้ลม พัดมาแบบที่เราต้องการหรือไม่ต้องการได้ไหม ไม่ได้อ๋อใครจะไปบังคับเนี่ยใครจะไปไม่ยอมรับความเป็นจริงหรือว่า ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติมันก็ทุกข์ดิใครจะมาใหญ่กว่าธรรมชาติได้หรอไม่มี มีแต่คนโง่ความไม่รู้นี่แหละ ถือครองเรื่องราวทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็เป็นความทุกข์มันก็เป็นการเกิดมันก็หมุนวนไปอย่างเงี้ยนั่นแหละคือเรามาปฏิบัติธรรมนี่แหละให้เรามาตระหนัก มาตระหนักในขณะขณะขณะจิตเนี่ยคือการเราดูลมหายใจหรือว่าดูจิตหรือว่าคือการที่เรามามาปลุกจิตเราให้เขาตื่น ตื่นออกจากความฝันเพราะความฝันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงๆ พอเรารู้แล้วว่าความฝันเนี่ยมันเป็นเพียงมายา มายาคือมันไม่มีตัวตนเราจะมาหลงอะไรกับสิ่งที่หลอกลวงเราอย่างนี้ล่ะ เราหลงไปกับอารมณ์หลงไปกับรูป หลงไปกับนาม ทุกอย่างมีค่าเพราะว่า อาการความ ปรุงแต่งทั้งหมดนั่นแหละ ใครจะว่าอะไรก็ช่างความจริงเป็นอย่างนี้จริงๆรูปนาม อะไรคือรูปนามล่ะก็คือความคิดที่เรามาสร้าง แต่ในความหมายนี่แหละให้เรามา เราสร้างอาการการเรียนรู้ในการรับรู้ในการสื่อสารที่เข้าใจในความหมายทุกอย่างนี่แหละ เพื่อที่จะมารู้ว่า ทุกอย่างเนี่ยไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ไม่มีจริงยังไงล่ะ ทีนี้เนี่ยแหละในการปฏิบัติเนี่ย คือเราพูดถึงชั้นที่เราจะออกจากความทุกข์ เราเห็นโทษของความทุกข์ เห็นโทษของการเกิด ทุกอย่างมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกันเป็นสาย เกิดจากเหตุจากผล ผลย่อมเกิดจากเหตุ มีเหตุย่อมมีผล ทำกับข้าวทอดไข่เจียว เราทอดยังไงก็ต้องได้กินอร่อยอร่อย <laughs> อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยความหมาย เป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่เนี่ยการปฏิบัติเราต้องปฏิบัติที่ถูก ปฏิบัติถูกผลย่อมถูก ไม่ได้ว่าจะมาถือว่าปฏิบัติผิดหรือถูก จริงๆผิดหรือถูกมันก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละ คือเราไม่รู้ เราไม่มีใครมาชี้บอกให้ตรงๆให้ได้เข้าใจได้โดยง่ายอย่างนี้ นั่นแหละในการที่เรามา ปฏิบัติยังไง เห็นยังไงเนี่ย แล้ว การที่เราทำเนี่ยควรทำยังไงผลยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาถือครองในเรื่องของผลหรือว่าเพียงแต่ว่าเรามาชี้ถึงสภาวะธรรมชาติ ว่าเขาเป็นไปอย่างไรอย่างเงี้ย คือเราหลงรูป หลงรูปคือยังไงล่ะ เรามองข้าวของทั้งหมดเนี่ย แม้แต่มองผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงมองผู้ชาย แม้แต่เพศที่สามก็แล้วแต่ คือธรรมชาติทั้งหมด เราไม่ได้ก้าวก่ายหรือว่าอะไรยังไง ทุกอย่างมีค่าเพราะว่าเราให้ค่า ให้ค่าในสิ่งสิ่งนั้น ทุกสิ่งไม่เคยมีค่าเลย มีแต่เราให้ค่าสิ่งนั้น เราปั้นแต่งเรื่องราวมาทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดก็เลยมีเรื่องราวเป็นตาม เหตุปัจจัยเป็นธรรมชาติไปอย่างนั้น เรามาหลงรูปคือยังไงล่ะ อ่า ร่างกายเราเนี่ย เรามาหลงคิดว่าร่างกายเรามีตัวตนอยู่จริงเนี่ย เรามาหลงคิดว่าข้าวของทุกอย่าง อะไรที่เคยได้มาครอบครองมันเป็นของเราอยู่จริงๆเนี่ย ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีตั้งแต่ต้น ใครๆก็พูดได้ ใครๆก็รู้ได้ รู้แต่ไม่เห็นน่ะนะ รู้แต่ไม่เห็น เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้ตั้ง เขาไม่ได้ปรารถนา และเขา ไม่รู้หลักในการปฏิบัติ ในการที่ มีคนมาชี้มาบอก หนทาง เราต้องเดินยังไง ปฏิบัติยังไง การปฏิบัติคือยังไง แก่นคือยังไง พระพุทธเจ้าท่าน สอนเรื่องอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อริยสัจสี่ยังไง ในการเจริญมรรคอย่างไง จริงๆทุกอย่างแก่นก็คือสตินั่นแหละ สติรู้ตามความเป็นจริง นั่นแหละ สติ กำลังของสตินั่นแหละ ที่สามารถ สับ กระแสของกิเลส หรือความอยาก หรือความยึดถือครองในเรื่องราว ด้วยการที่เรามารู้ทันตามความเป็นจริง นี่แหละ คือการเห็นตามความเป็นจริง แต่คนเราเนี่ย ด้วยความที่อยู่ในทางโลก มีการหมุนไป มีการดึงดูดของความอยากความลุ่มหลงหลับไหล ในเรื่องราวของรูป รูปร่างกาย สู่สิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด สู่ข้าวของทั้งหมด สร้างเรื่องราวมาทั้งหมด แล้วก็มาขังตัวเองทั้งหมด มันก็เป็นทุกข์ มันก็มีความสุข มันก็มีความเพลิดเพลิน ความพอใจ อย่างนั้น มันก็เวียนวนอยู่อย่างนั้น มันทุกข์อยู่แต่ไม่เห็นทุกข์ ทุกข์มากๆแต่ไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์มากๆแต่ว่า พออาการทุกข์หายก็ยังอยากกลับไปที่จะไปเป็นเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆย้ำๆแบบนี้ซ้ำๆอีก เพราะว่าความไม่รู้ อุปมายังไงอ่ะ เหมือนที่เราสร้างมาขังตัวเอง <coughs> เหมือนบทเพลงเนี่ย บทเพลงอ่ะ อย่างครูบาอย่างเงี้ยเคยเรียนดนตรีมาเนาะ ในการที่เราแต่งเพลงเพลงหนึ่งมาเนี่ย เพลงเนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเราจะ มีคอนเซปต์ในการเขียน เราอินกับเรื่องอะไร เราจะเขียนประสบการณ์ในสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอ มาเล่าเรื่องราว เป็นแนวโฟล์ก แนวเพื่อชีวิต แนวอะไรยังไงยังไง มันเกิดจากการที่เราสร้าง สร้าง ว่า เราจะทำอย่างไร สร้างเรื่องราวมา จากอะไรก็แล้วแต่ สร้างมา มีการผสมผสานระหว่างทำนองการวางแผนคอร์ดจัด position ต่างๆ มีการคิด rhythm มีใส่ part กลองเบสกีตาร์ลายหนึ่งลายสองมีโซโล่เปียโนก็แล้วแต่ แล้วก็มารวมกัน ผ่านการ mix ผ่านการ อี คิว ผ่านการจัดวาง ทุกอย่าง ให้มันมีความในแบบที่เราพอใจ รวมกันเป็นหนึ่งเพลง อุปมาอย่างนั้นน่ะ แล้วพอเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ดังมาก โอ้ คนก็ชื่นชอบ ชื่นชอบ โอ้ เพลงนี้มัน โอ้ มันโดนจังเลยอะ มันฟังแล้วมันมีอารมณ์มันรู้สึก <laughs> ในขณะที่อารมณ์มันเป็นนั่นน่ะ มันเป็นโดยธรรมชาติ พอมันเกิดแล้วเรามีสติไม่ทันเราก็ไปตะคุบ เป็นเรื่องราวมันเกิดการมีเราในขณะที่เราไม่มีสตินั่นแหละ มีเราไปทั้งหมด เพราะเราไม่เห็นความจริงที่เป็นไปอย่างนั้น เพราะยังไงมันก็ทุกข์นั่นแหละ ต้องชี้ที่เรื่องทุกข์อย่างเดียว เพราะมันเป็นการเกิดคือความทุกข์น่ะ มีแต่ความทุกข์เท่านั้นแหละ อุปมายังไงต่อคือเพลงใช่ไหม เพลงเนี่ย เมื่อเราฟังเป็นแท็กเนี่ย ในเพลงหนึ่งก็จะได้ยินทั้งหมด อุปมาเหมือนเราเนี่ย คือเราไม่เคยได้มาตื่น หรือว่ามีสติเนี่ย คือการปฏิบัติทุกขณะจิต ทุกขณะทุกอิริยาบถ ทั้งในรูปแบบนอกรูปแบบ คือการกระทำทุกอิริยาบถเห็นตามความเป็นจริง อย่างเพลงเนี่ย ถ้าเรามา ดูดีๆเนี่ย เป็นเพลงยังไง มันเกิดจากการรวมกัน เกิดจากการรวมกันยังไงล่ะเกิดจากการรวมกันของนี่แหละ ของกลองเบสกีตาร์ลายหนึ่งลายสองเปียโน เสียงร้องรวมกันเป็นบทเพลงผ่านการสร้าง compose produce เพลงขึ้นมาตามเรื่องราวที่ว่าวาดเอาไว้ ตามลีลาของผู้ประพันธ์ <coughs> นี่แหละเมื่อเราแยกออกเนี่ยมันไม่มีเพลง มันมี แต่อย่างแต่ละอย่างมีแต่กลองมีแต่เบสมีแต่กีตาร์มีแต่เสียงร้อง มันไม่มีเพลงมันคือการรวมตัวกันอุปมาเหมือนขันธ์ห้าเนี่ย รูปร่างกายเนี่ยเรามาหลงสังขารเนี่ย หลงร่างกายแล้วว่าเป็นเราเป็นของของเราทั้งๆที่พระพุทธเจ้าท่านก็ชี้ว่ารูปกับนามหรือขันธ์ห้าเนี่ยหรือว่าไอ้ความเป็นเราที่เราว่าเป็นเราเนี่ย เขาไม่ใช่ตัวใช่ตนยังไง เขาเป็นอนัตตายังไง เขาไม่มีใครเป็นเจ้าของยังไงแล้วจะมาถือครองได้ยังไง ใครถือครองก็เป็นทุกข์ เราจะมาถือครองได้ยังไงจะมารู้จะมาเห็นมาทำความเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมชาติได้ยังไง คือการที่เรามาเจริญสติปัฏฐานนี่แหละคือการเจริญมรรค คือการรู้ตามความเป็นจริงคือเราอ่ะมาสังเกตของเรื่องภายในโอเคย้อนเข้ามาที่เรื่องเพลง เมื่อเราแยกออกเนี่ยไม่มีเพลง มีแต่ สิ่งบางอย่างที่มารวมกันแล้วเรียกว่าเพลง ทุกหมดเลยทั้งเพลงบนโลกไปเนี่ย มันคือการรวมกันเหมือนร่างกายเราเนี่ย รวมกันจากธาตุธรรมชาติหรือว่าที่เราได้รับรู้รับทราบมาอุปมาอย่างเงี้ยนะ มันเป็นเรายังไงล่ะ แยกออกเนี่ยเราตายไปเนี่ยเราตายไปเผาไปเนี่ยแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย กระดูกเนี่ยเมื่อเผานั้นเนี่ยจะมีของใครไหมล่ะ มันจะมีของของใครไหมล่ะกระดูกใครกระดูกใครไม่รู้เลยเนี่ย หนังที่เรามีเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเป็นของของเรายังไงล่ะ เราจะมายึดมาถือไงล่ะ ผมยาวไม่พอใจก็ไปตัดตามความพอใจแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ให้ตัดหรือว่าอะไรอย่างนั้นให้เรารู้สึกในสิ่งที่เราเป็นที่เรารับรู้รับทราบให้เรารู้สึกเห็นภายในที่เขามีแสดงอาการสภาวะ ที่ มีความไหลไปกับโลกมีความไหลไปกับความปรุงแต่งที่เป็นมายานั่นแหละ เหมือนที่เราได้มาสร้างอาการแล้วเรามาหลงบทบทเพลงเนี่ยเราไม่ได้ว่าว่า ดีไม่ดียึดไม่ยึดอะไรยังไงแค่ชี้ให้เห็นว่าเราไปยึดไง ว่าเพลงมันมีตัวตนยังไงล่ะ ไม่แยกออกมีเพลงไหมล่ะ มันขันธ์ห้าเนี่ยแยกออกมีร่างกายไหมล่ะ เนี่ย อ้าวแล้วใครเป็นคนที่ว่าว่าเนี่ยคือร่างกายนี่คือผมขนเล็บฟันหนังคืออะไรล่ะคือนามธรรมคือความคิด สัญญาเนี่ยแหละการทำงานของนามธรรมทั้งหมดเนี่ยแหละ ความคิด เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยแหละวิญญาณมันรับรู้นี่แหละของนามธรรมอย่างเงี้ย แล้วใครรู้ล่ะ ถ้าเรามองสิ่งภายนอกเนี่ยเรามองภูเขาเรามองต้นไม้อย่างเงี้ยใช่ไหม เรามองทุกอย่างที่เรามองคือสิ่งที่ถูกรู้ ต้องมีผู้รู้ในสิ่งนั้นถึงจะรับทราบรับรู้อย่างเงี้ย เรามองอะไรก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ไปหมดเนี่ย ถ้าเรามองเข้ามาข้างใน มองเข้ามาข้างในความคิดเนี่ย ความคิดก็คือสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์ก็คือสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์ทุกๆอย่าง สภาวะธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ถูกรู้ เอ้า แล้วใครรู้ล่ะทีเนี้ยนะ อ่ะ ลอง ลองอย่างดูสิ ใครรู้ ดูดีๆนะ เอาใหม่ ถ้าเรามองสู่ภายนอก เรามองข้างหน้าเนี่ย เหมือนกุฏิเงี้ยนะ ภูเขา เรามองผ่านหน้าต่างคือตา มองออกไปอย่างเงี้ย มองออกไปภูเขา ภูเขาคือสิ่งที่ถูกรู้ ผ่านทางตาที่เราได้รู้ได้เห็น นี่แหละ ทางอายตนะหน้าต่างทั้งหมด ใครรู้ เรา เรายังไงล่ะ เอาใช่ไหม ชั้นของรูป ชั้นของนาม อ้าว ความคิดนึกอารมณ์นี่แหละ อาการสภาวะธรรมชาติทั้งหมด ที่ไม่มีรูปร่างแต่รู้สึก เรารู้สึกได้ด้วยอะไร แล้วใครรู้ อ้าว อ้าว ถ้าร่างกายเราเนี่ย ถ้าร่างกายเราเนี่ยคือสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม ถ้าร่างกายเราคือสิ่งที่ถูกรู้ แล้วใครรู้ ใครรู้ ดูดีๆ มันไม่มีเรา และมันคือความไม่มี มันคือความที่ไม่มีคำพูดได้ แต่ถ้าใช้คำพูดในการสื่อสารคือความไม่มี เป็นความว่างที่เป็นพื้นตั้งต้นของทุกสรรพสิ่ง อุปมา คือจิตเข้ามาหลง ทุกอย่างย่อมเกิดจากไหนล่ะเนี่ย อุปมาใช่ไหม ข้างต้นที่ว่าเราปฏิบัติยังไงล่ะ ทุกอย่างเกิดจากไหนล่ะ อ้าว รูปนามเกิดจากไหนล่ะ เกิดจากจิตที่เข้ามาสร้างนาม มาอาศัยนามรูปและสร้างอาการความปรุงแต่ง อะไรเกิดที่มีสภาวะธรรมชาติที่มีการกระทบจิตกระแทกใจ มันเป็นการปรุงแต่งจากการที่เราได้สร้างเรื่องราวมาทั้งหมด และในขณะที่มันเกิดถ้าเรามีสติไม่ทันเนี่ย เราจะเข้าไปกระโดด เหมือนเราไปกระดุยดีไปกระโดดน้ำอ่ะ มันก็จมอ่ะ อ่ะ <laughs> มันกระโดดน้ำเฉยอะไรอย่างเงี้ย มันก็บ้าไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ว่าสติเราอ่อน ปัญญาอ่อน สติอ่อน ปัญญาอ่อน คือสติไม่เห็นความเป็นจริง ใครก็พูดได้ ใครๆก็คิดได้ มันไม่ใช่เรื่องของการพูดหรือการคิดหรอก มันเป็นเรื่องของการตื่นรู้ ตื่นมาเห็นความจริง ตื่นนี่จริงมันไม่มีใครตื่นหรอก คือมันเป็นธรรมชาติของจิต ทุกอย่างเกิดจากจิต เกิดจากจิตทั้งหมด ในตั้งต้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มาหานอกจิตหรือว่าหาที่กายใจหรือว่าที่รูปกับนามเราเนี่ย เราไม่เห็นหรอก เราเห็นข้างนอกอะไรก็แล้วแต่แหละ เป็นเพียงรูปกับนามทั้งสิ้นนั่นแหละ ตราบใดที่เราไม่ได้มาเห็น เห็นจิตเห็นใจเราเนี่ย มันคือเปล่าประโยชน์นะ เราไม่ได้ว่าใคร เราพูดถึงความจริงที่ว่า สิ่งที่เรามาเห็นนี่แหละ อยู่ที่ตัวเราทั้งหมด ทุกอย่างเกิดจากไหนดูดีๆไอ้ความคิดเนี่ย อารมณ์ต่างๆการปรุงแต่งเนี่ยมายาของจิตทั้งหมดเนี่ยเกิดจากไหน มันเกิดจากจิตจากใจนี่แหละ เกิดจากทุกอย่าง สร้างขึ้นมา แล้วเราไม่รู้ไง เราไปเลยรู้ไงเครื่องแรงไงเลยไปหมดเลย มันก็ไหลวนไปอย่างเงี้ย มันก็เป็น เป็นเรื่องราวทั้งหมดนั่นแหละมันก็มาถือครองมาสำคัญมั่นหมายความเป็นตัวตนนะ พวกคำที่เรามีสติไม่พอในการที่เรามาตื่นตระหนักรู้การเจริญสติปัฏฐานเนี่ย การที่เรามาเห็นในณขณะณขณะขณะขณะที่เขาเกิดนี่แหละสร้างกำลังสติความหมายคือไม่ได้มีใครสร้างหรอก คือมาตื่นค่อยๆตื่น เนี่ยสมมติ โอ้ทำไมเราเห็นไม่ทันเลย เนี่ยมันปรุงใหม่แล้วปรุงความคิดนี้ให้ค่าความคิดที่แล้วเรื่องราวอารมณ์สภาวะสภาวะธรรมชาติที่แล้วเนี่ยนั่นน่ะแล้วก็รู้รับทราบ <coughs> โอ้ในขณะที่เราเข้าใจแล้วเราเห็นแล้วนั่นน่ะมันพูดอย่างนี้ใครเข้าใจใครเห็นเนี่ย ทุกอย่างก็ไม่เคยมีอยู่จริงเป็นเพียงอาการของจิตเป็นเพียงธรรมชาติที่เขาสร้างที่เขาปรุงขึ้นมา <coughs> นี่เราเห็น นี่แหละนี่คือการเห็นความจริง ทุกอย่างมีค่าเพราะว่าเราให้ค่ามันทุกอย่าง นี่แหละเราต้องลงที่จิต เนี่ยธรรมะเลยมีอยู่แล้วที่จิต เราอย่ามีความทุกข์เลย เราอย่าไปถือครองความสุขเลย เพราะว่ามีความสุขก็เลยอยาก ก็เลยพอความสุขมันคลายออก มันแปรเปลี่ยนแปลงไป มันก็เลยเกิดความทุกข์หรือว่าอารมณ์สภาวะธรรมชาติ ต่างๆทุกอย่างคือไม่เหมือนเดิม แม้แต่อารมณ์ร่างกายและทุกอย่างสิ่งของข้าวของทั้งหมดแม้แต่โลกใบนี้ ทุกอย่างเกิดมาเพื่อปรากฏและเสื่อมสลาย เราจะมาสำคัญในช่วงเวลาอันน้อยนิดในการเกิดมาได้ยังไง มันเป็นการเวียนว่ายตายเกิดอย่างที่เราไม่รู้จัก และเราไม่เคยได้มา รู้เลย เรามัวแต่หลง พูดยังไงก็ไม่ฟังคิดว่าเราเก่งคิดว่าเรารู้ เนี่ย โอ้ นั่นแหละ โอ้เราอย่ามาถือครองเรื่องราวทั้งหมดเลย ทุกอย่างเป็นเพียงเวลาอันสั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยคือการเกิด เพราะว่าอะไรเพราะว่าความทุกข์เราลองสิร่างกายเราจะตายพวกนี้จริงๆนะ โอ้ ไม่มีใครอยากจะตายเราอยากจะรอดทั้งนั้นเลยแหละ เพราะเราไม่ยอมรับความจริงมันบีบคั้นความเป็นธรรมชาติของความทุกข์นั่นแหละ แต่ทีเนี้ย การที่เราจะมาตายก่อนตายคือยังไงล่ะ การที่เราหลุดโลกเนี่ยหลุดจากโลกเนี่ยไม่ใช่ว่าคนบ้านะหลุดโลกไปอย่างนั้นคนละแบบนะ ความหมาย การหลุดจากโลกเนี่ยคือการที่เรา หลุดออกจากความเป็นตัวเรา หลุดออกจากความคิดอาการปรุงแต่งสภาพเป็นไปทั้งหมด มีสังขารร่างกายอยู่ตามความเป็นจริงตามเหตุปัจจัย มันมีอยู่ แต่มันไม่ถือสักอย่าง มันปราศจากความเป็นตัวตน เพราะเรารู้แล้วว่าตัวตนเราไม่มี จิตเขาเห็นอาการหรือว่าธรรมชาติของจิต เนี่ยในขณะที่เราตื่นรู้เนี่ยการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย คือจิตเขาจะเริ่มเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด แล้วรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เขา แม้แต่ความคิดแม้แต่อารมณ์แม้แต่สภาวะธรรมชาติทั้งหมด เพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ คือยังไงล่ะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ไม่จริง เราจะมาเข้าถึงความเป็นอมตะธรรม คือความที่ไม่เกิด สิ่งใดไม่เกิดแล้วมันจะมีการเกิดได้ไหมล่ะ ก็เขาไม่เกิดไม่ดับก็เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม เป็นความไม่ปรุงแต่ง คือหลุดจากความเป็นคนเป็นของของเรา หมดจากความเป็นตัวตน จิตเขายอมรับ เขาคลายออกจากสภาวะการปรุงแต่งทั้งหมด มันเลยเหนือความคิด มันเลยเหนืออารมณ์ เหนือความปรุงแต่ง ทั้งร่างกายมีอยู่ ที่เราเรียกว่าร่างกายมันก็มี แต่ว่ามันไม่มีใครไปถือครองในความเป็นไปเหมือนเดิมอีกแล้ว นั่นแหละมันเลยเรียกว่าหลุดโลก <laughs> หลุดโลกจากโลก <laughs> ไม่ใช่หลุดโลกมันเป็นภาษา